สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้า มื้อนี้กา พาพี่น้องมา บ้านนางเอกก่อนมาบ้านนางเอก หน้านางเอกแล้วแถวนี้เนาะ หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศเย็น บ่ลมพี่น้อง หวังว่าจะไม่มีลม ลมจะไม่แรง บ้านนางเอกคำนี้ อ่ะเธอ เห็นยังไงเฮ้ย
กินข้าว
บักโตโน่ได้สะ
ฮะ
โตโน่
มาแม่ตัวหนู
หน่อยฟังบอกกะทิ
อยู่ไส ฮะ
เอกแล่นไปนะ
ไปมากระทินอยู่ไสล่ะ
เอาไปกินด้วยใส่ตำกับปุ้นจักน้ำเธอ
มันไปบ่ได้หรอก
มันก็สิเอาได้อีกสิ เอามาหุงมาสู่ตำอีกนะ มาหุงกับบักตัวเงาะกับผักเติม ในหานเอาไว้กับยามันเหี่ยว นี่เฮ้ยมองใส่กุ้งนะ
เออแม่แล้ว
บ้านนางเอกนางเอกกำลังสิกินข้าวเช้า สิมาให้ตำมาหุงให้กินแล้วเมื่อนี่เปลี่ยนที่กันนะบัดนี้เฮ้อ
บ่เป็นหยัง
ตัวไปบ้านเต็งเต็งเห็ดกิน
สบายดี
กำลังกำลังเมียนเฮือน
ปาโต
ขึ้นมาโอเคโอเค
ขึ้นมาขึ้นมา
สูงเด้คือสูงได้เนี่ย
นี่นะสบายดีเด้อ
อ่าสวัสดีป้าลุงอีกอาเก่งอะไร
สบายดีไหมลูก่
นัสซ่าคือเก่งแท้เนี่ย
อ่า
สิกินข้าว
เอาเฮ้ย กินข้าวไปยัง
ต้มกระดูกหมูแกงใส่ผัก
ใส่น้ำเออกินรส
บ่ได้ใส่ไว้ยี่ตุ
หมอเอาเป็นหมอข้างเอาไงหมอถูดไปทางหลังอีกดิ เออเองจะไปอยู่ทางปุ่น
สบายดีพี่น้อง
มันสูงเลยเนาะ
เออ
สิอยู่ทางนี้ ใช้อาหารนะ ยังไงนะ
ต้ม ต้มกระดูกหมูใส่กับผัก
ต้มเอา
ใส่พริกหน่วยหนึ่งสำว่าต้มอย่าลูกกินบ่ได้
ย่านลูกกินมาได้ว่าสั่น
ใส่พริกสองหน่วยสำว่าต้มจืดนะพี่น้อง
อืม
หาคุณกบินเลย
เอาไปลงมือ ลงเฮือนถึกยามอีกแล้วก่อน เนาะ
คนจีนะ
อยู่หมองมันแดดแล้วมันจะ
เอากินน้ำเด้อเอาเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำ
เอากิน เช้าคำเมียเลี้ยงเดียว
นางเอก นางเอก
เอากิน ตัวโน่อยู่เนาะ
อันนี้ของราชานี่เพิ่นจานกินนะของเพิ่น
อืม
เราไปนำมา
พระจานและเพิ่นสด
เออเพิ่นกินเองเพิ่นได้
<laughs> เก่งอะไรเฮ้ย เก่งเก่งเก่งปวกกินหมดแล้วนะ
อืมปวกกิน ลูกใหญ่ซะก่อนปวกกินค่ะ
อืมตัวไปมื้อหน้าก็เลยจังสิเอาให้นะ นางเข้มนาง คือว่าเห็นอยู่ในตู้เย็น
โอ้ยติดแตก
จะเห็นแต่เนาะ
คือ
หึเพียงแดด
ตีนแตกตีนแตก
อืม มะนาว
ตีนนี่แตก
อืมมันหนาว
หนาวแมน
มะนาวแห้ง
มันหนาวอะไร
ของข่อยยังคัก มันแย่ออกคือลิ้นจะเขิมแล้ว
เฮ็ดได้มันสามเจ็ด
โอ้ยหาเอาครีมใส่
อืมขึ้นแบบไร
ครีมทาหน้าก็ได้ครีมทาผิวก็ได้
อืมคือปรุงได้นางคำทำใจ
ได้คือปูเฮาเนี่ยเป็นน้ำมันเขาซื้อมาสุดละห้าสิบบาท
นั่นครีมทาผิวใส่ก็ได้
เออ
เดี๋ยวไป
รูดมันเจ็บได้ มันแย่จำดิ้นแต่เขิบเลย
อืมดูมาแล้ว
อือ
นี่น่ะกันเนี่ยคือกันแล้วผมคอยนะ
อือ
เจ้าอย่างกันเยอะนี่เราก็จริงแล้ว เออ คอยกันย่างไปโอ้ย
โอ้ย เฮาน่ะนอนจนโอ้ย
โว้ยเจ็บ
เจ็บเบิดคืนเออ
แม่ โอ้ยเจ็บ
ยอดจะจึกมันบ่
เออ
ยอดแล้วครับ
เพราะมันสีข้างในเนาะ
แม่ก็เจ้าแม่ก็เจ้า
ซ้ำดิ้นแตกเหิบแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมสมข้าวว่าแหละป้ามันแตกเหิบเขียดเขาก็ได้ <coughs> มีแต่เราไปหามาหาเรากันมื้อนี่ มาใส่บาตร บุญนโมงเนาะใส่บาตรก็เลยมาแต่เช้าแต่มืดๆพอ
แล้วมึงโนมาบ่
เนาะใช่
ตัวโน่เนี่ยมันไปเอามากระทินนะมัน
โอ้ย <laughs> มามาเราก็ไม่ได้ไปแหละ
กูนี่นะจะเอามันมา
<laughs> มันอยู่ไสเอ้ย
โอ้เฮาเนี่ยสิไปเอามันมา
อืมไป
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งน้ำจีอ่านพริกให้พอเด้อ
อืมไปโลด <laughs> มาใส่บาตรแล้วเรามาเลยมาเลยเบิ่งไปส่องเบิ่งนางเอกก่อนว่า กินอยู่อย่างไรกินข้าวกับหยัง ซื้อกระดูกหมู
อืม สี่ห้าสิบบาท
ตลาดนี่
อืม
คือเฮือนแอนจ้าหลังเราก็ครัวตลอดบ่แม่นติ ซื้อเอามันก็แบบมันก็มีสินติดอยู่เนาะ
มี
ใครกว่าไปซื้อสินมันผัดราคาแพงกว่า
เพชรเอาพริกสองหน่อยน้ำเพชร
อยู่เทิงพูดมันไปนะ
อืม
อืม ยังเพชรอยู่
ไอออนสิว่าจะพัง
หึ
ไอ้เธอมาไอ้บ่ว่าง
ไอซีนะ
ไอ้บ่ว่าง
คืนนี้
ว้าโทรไปโทรเพิ่นไหลงัว ไอ้บ่ว่าง
เคยนั่งใหม่ได้เลย
เอากันเลยวะ
มันหนาวสิเนาะ
เอากันเลยวะ ถ้าอ้ายบ่ต้องการน้องก็สิส่งใจอ้ายคืนเด้อ
อืม
จังได้กับ ให้เราถูกเอง
มาจากอุ่นอีก ล้มแล้วมันเข้ามาที่น้ำปอกนี่เนาะ
เด้บนนอนปูทับไว้ เพิ่นว่า แต่มีแต่เพิ่นโทรมาเนาะว่าว่าแต่บ้านเจ้าเมื่อวานนี้เพิ่นโทรมา
อืม
ไปไสมาเนาะ ไปบ้านสีเขียวมา คอยแต่คิดฮอดเจ้าจนใจสิขาดอ้ายเอ้ยไปเห็น หวังเฮาหนังไก่กันเนาะ
อืม
คิดฮอดหงคามเด้ว่ะ เพิ่นว่าอ้ายมีเวลาเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นไหลงัวเด้ไปไปไปเพิ่น
อืม
เพิ่นถามหากี่เพิ่นถามหาเส้นสอย
อืม
ให้สอยเส้นนั่นไปทางไหนเพิ่นน่ะก็เห็นใส่เส้นนี้เพิ่นน่ะนี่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 
อ่า
เห็นใส่เส้นนี้เพิ่นน่ะ เอาว่าพอไปใส่กี่ผ้า
<coughs> ใส่สวยนะ
พอไปใส่กี่ผ้าผ้าก็จะเอามาแต่กรุงเทพ
อืม อืมให้พอสาวใส่ซะไอ้ซีเอ้ย
<laughs> พอพอสาวเอาไปใส่กี่ผ้าแล้ว
อืม
ว่าไอ้บอกว่า
เสือมินนี่ได้พี่น้องน้ำนาซานะ พอดีนะมันใส่เนาะ ส่งมันเลยจ้ะ
ส่งแม่เฒ่าซื้อมาแต่อยู่กรุงเทพ หนองสาวอยู่
บอกคือว่ามันได้มาเป็นสูตรอยู่หมดนะ
ตัวไหน
สีแดงนะหรืออะไรจะเสือบ่
ได้เสีย
อืม กินไหมขาวนะไว้ ไว้
มากิน
มาใส่ส่ง <laughs> อาซาเบิ้งส่งนะคือมาใส่เหยียบข้างในนะ เท่เท่เฮ้ย
บ่ได้ <laughs> บ่ได้จอดขึ้น
ไอ้นะซาใส่เท่อะไร
วันนี้ วันนี้เขาก็ส่งเพลงตัว TikTok กันได้ไปให้เพิ่นเบิ่ง เอาว่าน้องน้องเอาใจอ้ายมาส่งคืนเด้อที่เพลงมายิงมาหลอกหั้นเด้ อันน้องสิพร้อมให้อ้ายเปิดโตกับคนใหม่หั้นเด้ <laughs> เอาไปส่งรูปหัวใจไปอีกเอาใจใจเจ้าข้อยขอส่งคืนเด้อเพิ่นทันอ่านซ้ำ
อืม อืมมองไว้เข่าบ่เฮ้ยนะ
โดย
ดีพี่น้องในตารางเลยนะ แอบมองไว้เขา
มันเศร้ากว่าซอบ
เห็ดเป็นสั้นไว้บ่
ไปบอกเขาไปนอน
นอนในนะ
เออ
อ๋อ
มันบ่มีแนวหลอกได้บอกเขาไปนอนบ่ได้ได้พี่น้อง
อืม
อีกอย่างก็บ้านแคมทางเฮือนแคมทาง
ใช้เป็ดนะ
อยู่น้อง
ปล่อยเลย
เออ
บ่ได้ผูก
ไม้ไหว
มันได้สิจากเขื่อนจากหัง
ไม้ไหว
บอกให้ผูกไว้เบิ่งมาเกาะสิใส่มา
<laughs> มันจะมาโทษแล้วผูกผูกผัด ผูกยามมื้อแลงยามมื้อเช้าปัดปล่อย
ผูกอยุดสักคืนนี่
คืนนี่ผูกอีพอยามมื้อเช้าแล้วปล่อย
เออ อื ม ตัดหางอยู่บ่
มันมันบ่มีของไผคือมีแต่ของเฮาผู้เดียว สีขาวนะ
หักตัดอยู่หาง
บ่ได้ตัด เขาผูกขาไว้เอาผ้าอ้อมผูกไว้
โอ้ย
<laughs> ลี
คันบ่อยากได้เอาผ้าห่มผูกไว้เขาก็แก้ได้
ไผก็มี
นี่เดี๋ยวลงไปเห็นอยู่ในน้องนะ
มีบ่ทำไมแกงเนี่ย
คือได
ไปพอไปหาไม้
บ่มีนะไหม ว่านี่บ้านน่ะเขาเจ้าเอามาน่ะธงบักใหญ่
มันอยากเขากล้องแล้วพอนางเอกเดียวนี่ไปแล้วพี่น้อง
อืม คนบ่สู้กล้อง
พอนางเอกไปแล้ว
บ่ร้านค้าอั่น มันในบัญชีวิไลหม้องปั๊มน้ำมันน่ะเขาเจ้ายังขายเครื่องอยู่บ่
ขาย
ของหลายบ่
อืมขายได้ของขาย
ราคาส่ำกันกับกับสอง
แล้วก็ส่ง
อืม
เธอกว่า บัน ไอ้คง ขนมห่อใหญ่นะสามบาท
อืม ใช้เงินบาทอีก โอ้ นี่แต่บ่ลมแต่เก่าแจ้งส่ำนี้น่ะลมแหละเนาะแดดออก
ค่าเงินก็พันละสามสิบบาท
เนาะ
วันที่สว่างพันละเศร้าหา
อืม
มันจะอยู่ในนี่มันไก่เด้เขาย่างไปเอาก็ได้
อยู่ไสไก
วันชีวิไลแคนจันแปลง
อืม อยู่ไสห้างหมูแดงมีนะเฮ้ย
อยากแง่บ่ เด้นาเหือนหางบางไง
อยู่ไส
โกกระโดน
นาเหืออยู่ไสบัดนี้
นาเหืออาใจ ต่อดินอาจารย์เป็นแปลง นี่น่ะ สิสิแง่บ่สิเป็นคนเป็นมือกล้องให้
ก็เลยว่าสิเอาบ่สิไปแย่ให้
บ่ได้เป็นมือกล้อง
โตไว้สิแย่ให้ เธอต้องแย่ให้สั้นคำ
วิทย์วันศิลป์แล้วเนาะ โอเค
สิถ่ายอยู่เฮือนกับอีนาซา
โอ้ย ไปนำกันแล้วหยาง
ทางใดหมองเฮาไปหาเฮ็ดพก
ห้างหนึ่งนะอยู่พุ่นอยู่กงม่วงพูจำของนะห้างหนึ่งแล้วไปของทางหลัง อยู่กงม่วงคัน
สูง
ทำนี้แหละ เนี่ยทำหลังคาเพื่อนละช่วงนี้ ตัวโหนมีแต่
ตำเผ็ดๆแล้วเด้อเฮ้ย
เห็นมาปรุงปลาแดกปรุงเด็ก <laughs> ปลาแดกปรุงตัวเองมันสาเลือด
พาข้าวนั่นแซ่บ <coughs>
ตำเผ็ดๆด้วย ยาดีเจ็บท้องจะจะใส่
เคยกินกับลูกมันบ่เผ็ดแล้วไปกินน้อยหนึ่งแล้วเผ็ดบ่
มันก็บอกว่า เขาก็ว่ากับเพิ่น พี่น้องเจ้าก็ดีกับเฮาอ้ายเอ้ยพี่น้องเจ้าเนาะ
อืม
ที่จะเฮาบ่เมื่อบ้านเจ้านะ
แซ่วๆใส่
ถ้าเจ้าแลนใส่แซวๆเฮา เฮาเลยบ่มีหยังแล้วสิไปฝากพี่น้องเจ้านะอ้ายว่ะ พี่นางเจ้าก็ดีนะอ้ายเฮาว่ะอ้ายเจ้าก็ดีได้ไอ้ซี่เฮาว่ะ
อืม
อ้ายเจ้าก็ดีพี่นางเจ้าก็ดีเฮาว่ะ
อืม
ก็ดีแหละไอ้ไอ้มอนนั่นเนาะ
อยากบ่อยากอืมก็ดีเป็นหยัง บอกว่ามีแต่ข้างเอาอีนะจ้าเอ้ย
เอา
อันกินบ่แล้วกะจอน่ะ ฮะ มังโน่ได้กินอยู่บ่
พอใหญ่
โน่
โนไปอยู่เลย
มานี่กูสิสืบสวนนี่ แฮมาใส่อีก
คุณยายซื้อมาให้กับ บ่าวลาวพาเพลินเด้
แฮนะอื
อืม บ่าวลาวพาเพลินนะมาให้
ม อืม โตโน่ มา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 กระทินน่ะ
ดูดูมานี่
ถือไม้ไปอีก <laughs> บอกกันแล้วว่ามันถือไม้ไปแบก
บ่เฮาเหนือถือไป
ไปแม่นอีก
มันจะไปได้ดูดูมานี่
ไปเอามากระทินมาสั่น หมอเอามากระทินมาถาป่าเออมันรู้จักความเรียกโน่ มันสิตำข้าวปุ้นให้ป้ากินอีกมื้อนี่กับมะคุง นี่นะส่งมะคุงเอามา ขีดซะก่อนให้ยางมันออกจังตำ ขีดให้ยางมันออกมีมีบ่
เดี๋ยวตัดอู้พูดหยา
หึ
หัวลิ้นแตก
หญ้า หญ้ายัง
หยาลิ้นแพ้
รีแพ
ในหัวไหลนี่ มีกับบัวลายสองสามเอา นี่
เฮาเรียกไปนี่ห้วยบ่หรือป่านี่นะ
หวย
นี่ได
อืมหวยไหล
อืม มีมีป่าหน่อไม้บ่เฮ้ย
หน่อไม้หน่อไม้ละหน่อไม้แพรปลายังมีได้ยังทำ
ห้วยไร่บ่เนี่ยมีก้อนหน่อไม้อยู่เลยห้วย
มีกันหน่อยแพรปลา
อืม
หาไปหาเดี๋ยวได้พอแกงนี่
มันไปสุดอยู่ไสบัดนี้ ทางเทิงนี่ได
ไปสุดอยู่ พายข้าเจ้าพายบันชีวิไล
รักเครือข่ายรักอิหยังในนี่นะ มันมาฮอดอยู่บ่สัญญาณน่ะ
เจ้าขายรักเก่า
นี่ได
มึงจุดที่อุปยังไงวะเบิ่งนางยกขึ้นนะ
<laughs> แม่นหยังอะ หึ อาหารของนางพี่น้องตามนี่แหละ จะกินอยู่ยังก็มื้อแต่ละมื้อแกงหน่อไม้บ่
ตั้งแต่แกงหน่อไม้ตั้งแต่กับปนกับปู
ไปได้ไหมไปขุดกระปูไปพาผู้สาว
ผักแม่นะ
อืม
อ๋อ แม่หนุ่ยบ่ได้มา
สินัดเราดอก บ่ได้มาก็จะเอาไปให้เรา นี่เด้อนี่เด้อแม่บ้านเฮาเราเบิ่งคลิปได้คำบอกเราไหม
นี่เด้อแม่บ้าน
เฮือนลูก
บ้านเฮือนลูกอยู่ในนี้เด้อนนกุ้ง
อืมอันนี้เฮือนพ่อ เฮือนว่าที่สามีเจ้าอันนั้น
กินบอกตาลสิก่อนกิน
มันอันแก่แล้วบ่
พอดีกินแล้ว
อันนี้เฮือนว่าที่ลูกอัน
นี่นะ ตาลพอดีกิน พุ่นก็ที่ที่กกกระทัน
คือหลายต้นแท้
อันนี้เจ้าผู้ เจ้าแม่ไม่ช้อง
อืม ว่าที่เฮือนลูกเด้อนี่เด้อ ฮะเฮ็ดอะไร หมักตาลนะ
เห็น เห็นผักแวนกับขี้ทอดแม่นุ่ย
อืม
กับอันผักน้ำไหล
อืมอยู่ไสเฮ้ย
อยู่พาย
ไปทางใด
พายผู้บ่าว <laughs> พายผู้บ่าวเก่าพี่น้องวันศิวิไลไปหาขี้ซี่เลยเฮ็ดเลยเก็บเอา
อืม
ผู้บ่าวเก่าตะกี้เพิ่นตัดอ้อยซอย
อืม
อดีตพี่น้อง
อืม
คนกะ
ปัจจุบันสำคัญกว่า
คนกะหน้าตาบ่ได้งามดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเว้าม่วนแล้วก็ผู้ชายก็หลงไหลในคำเว้าหั้นนะพี่น้อง บ่มีผู้ใดดอกสิบ่มักนาง
อืม
มักคำเว้าของนางพี่น้องบ่แม่นว่าสิหน้าตาเด้อ ความดุแล้วก็ความขยันเนาะแต่ก็เว้าเก่งแต่ก็เป็นคนบ่ขี้คุยหั้นนะพี่น้อง
อืม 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 เนาะมานี่ มาไว้ <laughs> พอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเดี๋ยวสิให้
สบายดี
สิตำเองบ่หรือสิให้นางเอกตำเนาะรอลุ้นบ่เชื่อฝีมือนางเอกปานใดเดียวนี้นะ ยันได้ตำกินเองอยู่
เค็ม <laughs> ผู้กำกับนะเข้มนะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เศร้าเด้อผู้
มึงโตกเฮือนน่ะเด้อ
ผู้กำกับนะเข้ม <laughs> พนักเอกนะจ้างจ้าง